วิธีง่ายๆในการเปลี่ยน mindset เบื้องต้น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้ง กฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง วันนี้ครูบุ้งจะมาแบ่งปันวิธีเปลี่ยนแปลง mindset ง่ายๆ จากครูบาอาจารย์ที่ท่านไปร่ำเรียนมาหลักหมื่นหลักแสน แต่ครูบุ้งจะมาส่งต่อให้คุณที่ติดตามช่องของครูบุ้งแบบฟรีๆ จุดประสงค์ก็คือให้พวกเราทุกคนได้ฟังคลิปนี้ได้มีเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะได้เอาตัวเองออกมาจากความคิดเดิมๆ ซึ่งแน่นอนว่าการทำเวิร์กช็อปเพียงครั้งเดียว ไม่สามารถทำให้เราเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ทันที แต่ถ้าคุณทำตามวิธีที่คนสำเร็จเขาทำได้ผลมาแล้ว อย่างน้อยมันก็จะทำให้คุณรู้ทันความคิดของตัวเอง และตื่นรู้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ครูบุ้งต้องบอกคุณไว้ก่อนนะคะว่า การเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนั้น คุณจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง และต้องยอมรับว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องของแนวคิด หรือวิธีการคิด จนมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเองจริงๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเอาคำพูด ความคิด หรือน้ำลายของคนอื่นมาตัดสินตัวเอง คุณก็เป็นคนหนึ่งที่สมควรจะเปลี่ยนความคิดที่มีต่อตัวเองใหม่ เพราะการที่คุณไปให้ค่ากับคำพูดของคนอื่น มันคือการที่คุณบอกกับตัวเองว่าคุณไม่มีคุณค่า เมื่อคุณคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่า คุณก็จะไม่คู่ควรกับสิ่งที่คุณเรียกมันว่า ความร่ำรวย ความสำเร็จ หรือความมั่งคั่ง เพราะตราบใดที่คุณไม่เห็นค่าของตัวเอง คุณจะไม่มีทางดึงดูดสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆเข้ามาหาตัวเองได้เลย เพราะคุณปล่อยให้คนอื่น หรือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ มาตัดสินชีวิตของคุณ เอาล่ะค่ะ เวิร์กช็อปของเราก็คือ ให้คุณเอากระดาษมาสองแผ่น แผ่นแรก ให้คุณเขียนว่า ฉันเป็นใคร ให้คุณเขียนออกมาให้ได้เยอะที่สุด อย่างน้อย สิบ ข้อ ที่คุณคิดว่าคุณเป็น Who I am ฉันเป็นใคร เช่น ฉันไม่สวย ฉันกลัวการออกกล้อง ฉันไม่มั่นใจในตัวเอง ฉันไม่เก่ง ฉันไม่กล้าขาย ฉันเป็นคนขี้อาย ฉันพูดไม่เก่ง ฉันโน้มน้าวใจใครไม่เป็น ฉันกลัวคนอื่นจะว่า ฉันกลัวความล้มเหลว ฉันกลัวทำไม่สำเร็จ แล้วคนอื่นจะมาสมน้ำหน้าฉัน ฉันกลัวว่าสินค้าของฉันไม่ดีจริง เขาว่าสินค้าที่ฉันขายมันแพง เขียนมันออกมาโดยไม่ต้องคิดที่มันเป็นทุกอย่างที่คุณคิดว่าตัวเองเป็น ซึ่งพอคุณเขียนออกมาแล้ว คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณเป็นนั้น คุณเอาคนอื่นมาเป็นตัวกำหนด เอาความคิดและความพอใจของคนอื่นมาให้ค่า จนรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ เมื่อคุณเขียนเสร็จแล้ว ให้คุณเอากระดาษแผ่นนั้นไปเผา แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันจะเป็นคนใหม่ ฉันจะเป็นคนใหม่ในร่างเดิม ฉันจะเปลี่ยนตัวเอง หลังจากนั้นให้คุณไปหาไอดอลมาหนึ่งคน คนที่คุณอยากเป็นเหมือนเขา อยากมีชีวิตเหมือนเขา แล้วเขียนข้อดีทั้งหมดของเขาออกมา ลงในกระดาษแผ่นที่สอง โดยใช้ชีวิตของเขาเป็นตัวแทนของชีวิตของคุณเอง เขียนสิ่งที่คุณอยากเป็นทั้งหมดออกมา เช่น ฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนเก่ง ฉันออกหน้ากล้องได้สบายสบาย ฉันมั่นใจในตัวฉันเอง สินค้าของฉันขายดิบขายดี ขายจนผลิตไม่ทัน ฉันพูดเก่ง โน้มน้าวใจใครก็สำเร็จ ฉันไม่กลัวคนนินทา เพราะฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำสร้างคุณค่าให้กับผู้คน ฉันคือคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันขายอะไรก็ขายได้ ฉันเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็น ใครเจอฉัน คนนั้นโคตรโชคดี สินค้าของฉันมีคุณค่ากับผู้คนมากกว่าราคา ให้คุณเขียนทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับกระดาษแผ่นแรก แล้วให้คุณเก็บกระดาษแผ่นนี้ไว้ในที่ที่คุณสามารถมองเห็นได้ง่ายๆ และให้คุณเอามันมาอ่านทุกวัน เน้นนะคะว่าทุกวัน เพราะจิตใต้สำนึกของคุณ เขายังไม่เชื่อว่าคุณจะเป็นคนใหม่และเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ซึ่งวิธีที่คุณจะทำให้เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนใหม่ได้จริงๆ คือการทำซ้ำๆ อ่านเช้ากลางวัน เย็นเลยก็ได้ ถ้าคุณทำได้ แล้วความเชื่อของคุณจะค่อยๆเปลี่ยน แน่นอนค่ะว่ามันจะไม่เปลี่ยนทันที ฉะนั้นคุณจะต้องอ่านทุกวันจนกว่าคุณจะกลายเป็นคนนั้นในระดับจิตใต้สำนึก แล้วเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณกำลังกลับไปเป็นคนเดิม ให้คุณทำกระบวนการนี้ซ้ำ คุณทำได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการ อย่าลืมนะคะว่าการเปลี่ยนความเชื่อมันต้องใช้เวลา แต่ถ้าคุณทำบ่อยๆ แล้วจับตัวเองทัน คุณจะค่อยๆเปลี่ยน และที่สำคัญ คุณจะรู้ว่าตัวคุณคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด ใครจะพูดถึงคุณอย่างไรไม่สำคัญ เท่ากับที่คุณคิดว่าคุณเป็นใคร จงอย่าให้ค่ากับคนอื่น จนลืมว่าชีวิตตัวเองมีค่ามากแค่ไหน จงสำเร็จให้คนที่ตราหน้าคุณดู จงเป็นคนใหม่ให้คนที่นินทาคุณเห็น แล้วเขาจะมาถามคุณว่า คุณเปลี่ยนตัวเองได้อย่างไร ครูบุ้งเป็นกำลังใจให้กับคุณทุกคนนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ